วันนี้นะครับฝนตก ตกที่บ้านสวนนะครับ ตกที่หมู่สอง ตกที่หมู่สองไม่เยอะนะครับตกที่หมู่หกเยอะนะครับตกที่ต้นน้ำนะครับหมู่หก หมู่สาม ตกต้นน้ำปลายน้ำนะครับเยอะหน่อย ตรงนี้บล็อกตกบล็อกพอเย็นนะครับ เย็นลำไย